สวัสดีครับสวัสดีสุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับมาอยู่กับบุรุษหน้าตาดีอย่างผมแล้วก็พรานมุมครับผม วันนี้เรามาตีผึ้งนะครับวันนี้ตีบ้านที่ฮอนนะอยู่ใกล้บ้านเราเองมีสามรังรังเบลเลอร์พี่น้องไซโลตัวนี้แต่เราจะตีแค่รังเดียว
เอารังเดียวพอ อ่า
นะครับ
ตาบวม
ครับบัว <laughs> อยู่บนต้นต้นอะไรต้นหางกระจง
หูกระโจง
หูกระจงอ่าโอเคครับผม
วันนี้อากาศดีเนาะหนาวหนาว
อากาศดีครับอากาศดี
หนาววันสงกรานต์เอ้ยมียังไม่ถึงสงกรานต์วันที่
หนาววัน ไม่ถึงสงกรานต์ครับฉลองเดือนเมษายนด้วยอากาศหนาวครับ
เออวันนี้วันที่สองเมษา
ใช่ครับ
อากาศเมื่อเช้าสิบเก้าองศาครับโอ้โหครับฉะเชิงเทราหนาวมากอ่ะ
หนาวมากโอเค
เดี๋ยวเรามาดูเนาะนี่ตรงนี้
ถึงเมื่อไหร่
นะครับ
โอ้แต่กล้องชัดมากเลย
ได้กดบันทึกแล้ว
ไหนนี่บอก
ยายมองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันมันแอบ
ก็นั่นต้นนึงต้นนั้นต้นนึงมีสามต้นมันเอาแต่ต้นเดียว
มืดมืดอยู่ยาย
โอ้มันอยู่ทั้งสามต้นนี่นะ
ก่อนเองนะ เออ
สลับเฮียเหรอ แล้วทำไมพวกเธอรู้
ดูดูเนาะ ไอ้
นี่
ขุดยัง
มาดับนา
โอ้
ไอ้ซอยเคยเลยปรับยังอยู่
เอ
เนี่ยเราไม่พูด
อ
บ
แค่เอกเคยมานู้นดอกจันก็เมียนมา
บวิมาโมชนนี่ครับวิโมกรุบชนำ
คมเลย
มันมาทุกปี
มันอยู่ทุกปีเลยเนาะ คุยไตรไปฮอดฮือฮือเสียงอะไรเหมือนเสียงพึ่ง
ต้นอันนี้มันสวยดีนะดูดิ
ตัวดีเลยเนาะอันนี้มันมันมันหนา
พานเมาขึ้นไปแล้วครับ
ดีเนี่ยใบมันไง
อันนี้น่าจะไซส์โลเนาะ
ไซโล
มองไม่เห็นนะมองเห็นนะ
ถอยมาเลย
ไอ้อันนี้เล็กกว่าอันนู้นป่ะ
ซูม
มึงไม่ดูก่อนว่าไหนใหญ่ไหนเล็ก
อันนี้แหละอันนี้ก็พอแล้ว
วันนี้ก็เหลือกินแล้วบอง
เออ พัดพัดไปอยู่ในบ้านก่อนไปลูก อันตรายลูกอันตราย จุดแล้วครับ พันเหมาจุดแล้ว
รถดูห่างนี้แหละ มอเตอร์ไซค์มาคอมยมด้วย
แก่แล้วเนาะแก่ยังยัง
โอ้โหควันสูงเลยมุมเลย
รังแก่แล้วเหรอ
ดูเหมือนข้างล่างจะแก่แล้วนะ
มันจะมี
แก่ก็ไม่แซ่บอะไร
จะมีตัวอ่อนไหมอะ
อันไหนไปเอามาจากไหนจะจมน้ำตายไม่รู้เรื่องนะนี่ หอยนะนะ
ไม่เป็นไรถ้ามันรังนี้อ่อนเราก็เอารังนั้นเอ้ยรังนี้แก่ก็เอาอีกรังให้เขา
เออ ดูหัวน้องไม้
เราก็เอาหัวน้ำหวานรังนี้ <laughs> สนอม
ไหวไหมครับ อุ้ย
คุณบอกว่าดุผมก็กลัวดิครับ
คุณก็ว่าไป เดี๋ยวผมจะเล่นก่อนแป๊บนึง
เลยไม้เซลฟี่อ่ะ ทิ้งไม้เซลฟี่มาดิ
นี่เด้นี่เด้เอาเอา
อื ม เจออีกรังหนึ่งครับ ต้นมะขาม ให้พานเหมาขึ้นไป จัดการนะครับรังนี้ เอาควันขึ้นไปก่อนไหมมันมาแล้ว <laughs> รังที่สองครับ
หลังที่สอง
รังแรกหัวน้ำหวานยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราดูรังที่สองจะได้หัวน้ำหวานกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ได้เลยนี่โกรธร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่
ฮะ
ทำไม่ได้เลยนี่โกรธร้อยเปอร์เซ็นต์
โกรธร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือเป็น วันเต็มระบบที่ ไม่ประสบความสำเร็จเอาเสียเลย เออ
บ่ไหวบ่ไหวก็สี่บ่ไหว
ป่าเขียวไปหมดครับเพราะว่ามันฝนตกบ่อยเหลือเกิน อ๋อ กระบอกเซลฟี่ทิ้งลงมาเลยก็ได้
โอ้โหแจมพี่น้อง
ฮะ
แจมแจม
แจมคืออะไร
เอ๊ะแจมคืออะไร
<laughs>
ถ้าพูดว่าแจมไม่เข้าใจจะพูดมันยังไง
อ่ะเอากระบอกเซลฟี่ลงมาก่อนก็ได้มา
ขอลดอีกนิดนึง
อ๋อเพื่อความ
ให้ตรงเมาก่อน
ชัวร์
โอ้ สลัดแล้วนะ
อ่า
โอ้โหมันแจ่มซะเหลือเกินพี่น้อง
โอ้โห
มันจ้าไปซะเหลือเกิน
เฮ้ย ไม้
ว้ายทุนมือ
นั่น อืม มัน
ได้ไหมไม่แตก
ไม่แตะไม่แตะ
อ่ะมุมทิ้งเลยเด้อ
เออทิ้งมาเลย นี่ครับ โอ้โหเห็นหัวน้ำหวานไหมเห็นน้ำหวานไหมครับ
เออได้เป็นหัวหวานโคตรดีเลยอยากได้แต่รังใหม่ๆแบบเดียว
ใกล้ๆเลย
โอ้ ตัวนี้ยากแล้ว
โอ้เห็นน้ำหวานไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับถ้ารังรังใหม่เขาจะเติมน้ำหวานก่อนเติมให้เต็มเนาะ
เออเอาไปเลี้ยงตัวอ่อน
อืม ดูดิ เห็นน้ำไหมเห็นน้ำไหม
โอ้โหอย่างแจ่มเลยครับ
เห็นน้ำในรูไหมโอ้โหนี่ครับ เห็นอนูน้ำเลย อ๋อ ดูดิดูดิ โอ้โห
เอฟครับ
โอเค แพ็คครับ
ใส่บ่ โซ่สนุกเนี่ยปลา
เหยียบขึ้นแค่นั้นแหละ เป่าครบไหมเด้อ <laughs> ดึงมาเลย
เนี่ยอาจารย์ผม
อ่ะดึงลงมาดันลงมา
เดี๋ยว ถ่ายอยู่ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ดันอีก
ไม่ใช่ท่านอะถ่ายถ่ายไอ้นี่
ฮะ เอา โอ้โหกิ่งหักเลยครับ ท่านผู้ชมเห็น
ถึงก็กิ่งหักเลยพี่น้องเลย
ตัดอ่ะเคลียร์ออก
โอเค เปิดทางให้ดูครับพี่น้องครับ ใส่ควันอยู่ใส
นะเอาก็มาจุด เอา
อันนี้เดี๋ยวจุดให้
โอเค
ไปโดนอะไรมานี่มือ
เครื่องปิ้น
ฮะ
เครื่องปิ้น ยกเครื่องปิ้นแล้วมันหล่น
โอ้โหทับมือเลย
อืม ต้นไม้หัก <laughs> บานเมาขึ้น หลังที่สอง
ครั้งที่สองครับ
จุดครบเพิ่มครบเพิ่มควันก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย
อันตรายครับ
พอแล้ว
อ่ะโอเค น้อง ตัดครับผม
นี่ครับเห็นจะๆครับ
เฮ้ยมันทำทำกิ่งคู่อ่ะมุมถ้าตัดดีๆว่ะ
เอออย่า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 บีบอย่าบีบตัดปลายก่อน นั่นแหละ อันอันนู้นมันไม่ไม่ติดหรอกมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะตัดเลยจับนี้ไว้แล้ว
อ่าได้แล้ว
อันนั้นมันหล่นไปเลยมันไม่ติดหัว
นะอ้าวไม่ติดนี่ว่า
เออ เออจับแต่กิ่งนี้ไว้ เออนี่มีกิ่งเดียว
เอ อมาแล้วครับพี่น้อง อุ้ย หัวน้ำเต็มมาก
โดนไหม
หัวน้ำเต็มพี่น้องเดี๋ยวขอสลัดครับ วิธีสลัดนะพี่น้อง ยาวไปเลย อุ้ยหัวน้ำใช้ได้อยู่ นี่พี่น้อง
เดี๋ยวนะโฟกัสหน่อย โอ้โห เจออีกครั้งหนึ่งครับ
ครั้งที่สาม
ฮะ
ใช่ไหม โคตรใหญ่เลยพี่น้อง
ใหญ่เกิน
เอากลางเลยเฮ้ยมันหัวน้ำมันปิดตาไป
เฮ้ยปิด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 หัวน้ำปิดตาครับ กิ่งไผ่ผุด้วย รังก็ไม่มีตัวอ่อนเลยเนาะ
เออ
บอกเลยช่วงนี้ ถ้าเป็นปีที่แล้วนี่ช่วงนี้คือ ช่วงกอบโกย
เต็มเนี่ยทุกทีแล้ว
แต่ปีนี้กลายเป็น มหันตภัยร้ายปีนี้ไม่มีอะไรเลย
เออ เจอฝนเล่นงานครับ อืม
มาแล้วครับ
มดแดงก็จะไหลเข้าไปกัดถึง
นี่ฮะโอ้โห
ถึงรังเลยสิ
ใช่เลยครับโอ้โหดู นี่ครับปิดฉาบปูนแบบนี้นะครับ ดูครับ
อือหือ โคตรสวยอะพี่น้อง
อ่ะเขย่านะ เอาไม้เซลฟี่ออกมาให้ผมด้วยดิ
โอเค อ้าว ไม่ไปไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
อ๋อ
ไป ไปที่รถมอเตอร์ไซค์ นะครับที่เขาเรียกว่าหัวหวานฉาบปูนเนาะ เนี่ยโอ้โดนมดแดงสกัดเห็นไหม
เออ
โอ้โหกำลังสู้กัน
มันกินสู้ไม่ได้ไม่ได้หรอก
โหดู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 หวานน้ำหวานเห็นเห็นน้ำหวานข้างในไหม
โอ้โหโคตรแจ่มอ่ะ
อืม
อันนี้มาคูใช่ไหม
อืม อ่ะ แพ็คนะครับ
ข้างหน้ามาคูได้ไหม
ไม่ได้ มันอัตโนมัติมาดูดิ
อือหือ โอ้โหเห็นถึง ถึงตุ่มขนอะ โอ้โห
สู้กันอยู่ไม่เลิก อ่ะแพ็คแพ็คเลย นั่นหมอกขึ้นไปแล้วครับ กอไผ่ไร้หนาม
กิ่งมันเยอะ อะไรเนี่ย
รังที่สี่ กดไทย อาจจะให้ดูนะครับ ไอ้ที่ปิดๆนี่ก็คือมันจะมีน้ำหวานนะครับ แต่ไอ้ที่เป็นรูเนี่ย มีบ้างไม่มีบ้างเนาะ
ใช่
เดี๋ยวอันนี้ประมาณน้ำหวานประมาณสามสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
แค่นั้นแหละ เนาะ โอเคครับ ไป ลมดีมากเลยครับเนี่ย <laughs> ลมสุดยอด
ได้รังแรก
เอา
โอเคครับผมตอนนี้เจอหนึ่งรังแล้วนะครับพันมุมเจอนะครับ เห็นแม่มันบินออกมานะครับน่าจะโดนมดแดงรบกวนพี่น้อง พอเราลงมาก็โดนมดแดงทั้งรังเลย
โจมตี
โจมตีครับ เราขอจุดควันแป๊บนึง
อยู่กับต้นอะไรเนี่ย กก
ต้นอะไรไม่รู้พี่น้องต้นกกหรือเปล่า รังมาเลอะเลยครับ
รังใหญ่ที่สุดของวันนี้
เออ
รังที่ห้านะ
รังที่ห้าครับ
โอ้
โอ้มันสนมเลย
กี่โมงแล้วเนี่ย มดแดงได้กดบันทึกปะวะ
ทำไมตากล้องเป็นคนอย่างนี้ โอ้
เออเขย่าแล้วอย่าเพิ่งตัดนะ
นี่ครับ
จะถ่าย ติ๊กต็อก สักหนึ่งผลงาน
โอ้
อืมหัวน้ำปิดตาครับ
เนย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 
<laughs> รังที่ห้า
รังที่ห้าครับ
โอเค
โอเคครับผม
เจอดงมิมแล้วครับ
เจอดงมิมเลย
รังใหญ่เกิน
เออวันนี้มีตารางใหญ่ๆนะเราภูมิใจเหลือเกินครับ โคตรหมานะวันนี้
หวานเกิน
รังที่เท่าไหร่นี่
หก
หกครับ
อย่านับเลย
อย่านับเลย โอ้
เหนื่อยใจดิ
ผ่านมุมแต่ก็มองหาตั้งนานครับ
ไซโล
ไซโล
โอ้วันนี้
ไปครับ โอ้รังแค่นี้น้ำหวานปิดตาดีด้วยนะไอ้ รังใหญ่ๆอายด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรอสักครู่ครับโดนมดแดงสกรรมอีกแล้ว
อืม
ยังไม่หมดเวรหมดกรรมกับมดแดงอยู่นี่
ถ่ายไปเลยเดี๋ยวตัด
นี่ครับมันขับไปแล้วเฮ้ย
เล็กๆน่ารักอมุตะมิ
อือ
เกิดไปหัวหน้า
สุดยอดด้วยนะเรื่องเนี่ย หัวน้ำดีด้วยนะ รังเล็กพวกนี้ทำไมน้ำดีจังวะ ดู <laughs> โอ้รังตัวผู้ โอ้รังตัวผู้พี่น้อง
เผ็ดเกิน ก็จะกล้ากิน
อือหือน้ำแม่งฉ่ำดีใช่ไหม เป็นไงถูกใจไหม ไปอีกรังหนึ่งครับ เป็นการเสียนาฬิกา ผมบอกแล้วดงมิ้มพี่น้อง เดี๋ยวรอครับ <coughs> มาแล้ว
ไม่อยู่กับต้นกบนะ
โอ้ รังนี้คือ โอเคหัวหน้า ทำไมไม่สนมเลยรังเนี้ย
เอาไหมล่ะ น้ำหวานไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่ต้องเอาหรอก ท้อแท้ใจ หมดอะไรก็เพิ่งมี ไปไปเสียทุกคน
รังที่ เจ็ด
เจ็ดครับโอ้โหน้ำเหมือนน้ำหวานที่ปิดตาด้วยครับ
เหรออ๋อ
อืม
อ๋อไม่ต้องยืดหรอกสั้นอยู่แล้ว
เฮ้ยบอกเคยปิดบอก
ฮะ
เคยปิดบอก
ไม้ข้างคลองครับ
ไม้ข้างคลองครับผมเดี๋ยว
รังเพิ่งย้ายมาขาวซักลากอีกแล้วครับ หัวน้ำหวานน่าจะได้นะครับแต่ว่าตัวอ่อนไม่มี เจอแล้วขวา ขวาโอเค เออ ต้องมุดไปขนาดนั้นเลย แล้วนะครับ
โอ้น้ำเต็มคลองเลยพี่น้องเลย ไม่มีที่ท่าว่าจะลดเลย ได้กิน
กินกินข้างบนแต่กินข้างบน
พอได้กินตัวอ่อนอยู่ครับ
กินข้างบนข้างบน
อืมอย่ามาสงสงใกล้หูฉัน โอ้น้ำได้อยู่
โอ้มีน้ำหวาน น้ำอะไร เอาเอาอันนั้นออกมา เออพอได้กินตัวอ่อน อืมขาจั่ว เดี๋ยวให้ดูน้ำหวานนะ กำลังเติมครับดูดิ
โอ้กี่พันกี่หมื่นตัววะเนี่ย เต็มเลยที่บินอยู่
ทำไมกล้องไม่โฟกัสเลย
ไป โอ้ย อยู่นั่นอันตราย วันๆไม่ทำอะไร
ตัวดูดน้ำหวานอยู่นะ
อืม ยังแจ่มครับ
ทำไมมันไม่โฟกัส ทีที อืม
คือยัง
อืม
ออก โอ้เข้ายังไงดูเดียวสองตัว
อืมโฟกัสแล้ว
โอเค
เนี่ยเห็นน้ำหวานนะครับอืม
เห็นไหม กินได้ยัง
โอ้น้ำหวานในรู
โอ้โห นำครับ
อ่ะไปเลยครับ
อืม
ผ่านหมอ หิว
หิวครับ
ไป กอไผ่อีกแล้ว
ยังใหญ่ครับ
รังที่แปด
แอบ เหมือนเยอะ
หืม
เหมือนเยอะ
เหมือนเยอะ เยอะรังน้อยๆ
เออ วันแห่งมินิมอล ไซส์มินิ
บอกร่วงอ่ะ
น่ะ
เอาไป จุดคบไฟก่อนครับ
รอสักครู่ครับ ขอเวลาอีกไม่นานครับ ก็ไผ่ก็ไผ่
ไม่ใช่ไผ่น้ำใช่ไหม
ไม่ใช่ไผ่อะไรไม่รู้ มันมีหนามนะแต่หนามมันอ่อน
มีด้วยเว้ย มองไม่เห็นรังเลยครับ ไปส่งควันไป ไม้เซฟี่ดีงี้ดีได้หกนะควันเงียบ
ผมไปเช็คให้
ทรงหัวน้ำหวานแปลกๆว่ะทำไมมันอุ้มมาทางนี้งง
เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
อ่ะ ประธานมาเอาลงมาเดี๋ยว ถ่ายดูครับเพราะว่า เอาเข้าไปไม่ได้ครับ นะครับ พานเมาขึ้นไปถึงรังแล้วนะครับ ก็ไผ่มันถ่ายทำยากครับเพราะว่ามัน มันขึ้นซ้อนสองคนไม่ได้มันรก วันนี้ไม่ค่อยสมหวังหัวน้ำหวานเท่าไหร่ครับวันนี้
ใช่เจอฝนเรื่องงานเนี่ย
นี่เดือนเมษานะครับ วันที่สองเมษาเดี๋ยว เดี๋ยวพันเหมาเอารังนี้ลงมาจะให้ดู จะให้ท่านผู้ชมดูน้ำในคลอง ปกตินี่แห้งกักเลยนะครับ ประมาณหนึ่งวันต้นต้นเดือนเมษานี่แห้งยังไงก็แห้งแน่นอน
แห้งแห้งหมดแล้ว
แต่เมษาปีหกห้านี่มันแปลกจริงๆเมื่อวานเมื่อวานกับวันนี้ก็หนาวนะครับ
พลาด
เมื่อวานสิบเก้าองศาตอนเช้า
โอ้โห
วันนี้ยี่สิบเอ็ดโอ้โหลมก็แรง ไม่รู้มัน <laughs> หน้าร้อนหน้าร้อนหน้าหนาวหรือหน้าฝนกันแน่ ดูความลำบาก
ลำบากมาก
อยู่ในดงกอไผ่
เยอะ ไอ้นี่ไม่มีน้ำแต่กิ่งมันเยอะ
โชคดีที่ไม่มีน้ำครับแต่จากไปครับ เมากำลังตัดขอนแล้วครับปึ๊บรัดแล้ว
อืมมีคนแค่เนี้ย
โอ้โหท่านผู้ชม ไม่น่าจะมีน้ำหวานนะ คิดว่า โอ้ น้ำหวานมีเนี่ยครับเห็นในรูไหม นิดเดียวครับโอ้โห รูโบเลย ตายตายตาย ก็ไป
โอ้โห ตายแล้ว
โบทุกรู มีหน่อยหน่อยน้ำหวานหน่อยหน่อย
ตายแล้ว เอาก็ยากครับพี่น้อง เจอฝนทุกวันโอ้โหแย่เลยครับ
ไป
นะล้างเอาไง
เดี๋ยวเคาะเคาะ โอเคแค่นี้เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับ
โอเคไป แต่แต่ก่อนนี่คือตอนผมมานี่คือน้ำตรงนี้นะพี่น้อง มันอยู่ประมาณเพียงเข่านะ เลยเข่ามานิดนึง แต่ตัวเนี้ย ไอ้บ่อเนี่ยมันลึกประมาณโอ้ประมาณสิบเมตรมั้ง มันท่วมประมาณสองคนต่อสองสามคนนะถึงจะสุดอ่ะ เนี่ยดิ่งลงไปเนี่ยดูดิน้ำมันเต็ม
วันอันนี้เดือนอะไร
โอ้ เดือนเมษาปีที่แล้วนี่คือแห้งหมดเลยนะ
<laughs>
แห้งหมดแล้วผึ้งเยอะมากมิ้มเยอะมากพี่น้องผมย้ายมาไอ้หมายนี่
เออ เมื่อกี้เราเอากอไผ่นู่นเนาะ
เออ
กอไผ่นู่นเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหพี่น้องดู น้ำจะเต็มตอนนี้ฝายนี่คือปล่อยน้ำแทบไม่ทันนะครับฝายจะแตกเอาแล้ว
น้ำเต็มเลย <laughs>
น้ำล้นฝายนะครับไอ้ล้นที่ที่กั้นแล้วอ่ะ
สปริงเวย์
เออ โอ้โหตายตายอย่างนี้แล้วทำท่าแต่ไม่หยุดตกด้วยดูมาอีกแล้ว
อืม น้ำพึ่งก็ อืม วันที่สองเมษา
วันที่สองเมษา
ปีหกห้า
ปีหกห้า
ดูทุ่งนาน้ำ
น้ำเจิงนองนี่นี่ขนาดเขาเขาไม่เขาปิดเขาเปิดคนาทิ้งนะเนี่ย
เหรอ
แต่เขาไม่ถ้าเขาไม่ปิดนะโอ้โหเต็ม อักลากแน่นอน
เนี่ย ดำนาได้เลยนะเนี่ย
เออเอ้าก็เห็นไหมตะกี้ดักตรงอ่ะ
เออ
เออเขาดัก
เดี๋ยวพาผู้ชมไปดูว่าดักดงยังไงเนาะ
เออก็ดักตรงอ่ะ <laughs> น้ำมันเยอะขนาดนั้น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ครับท่านผู้ชม
ดักตรง น้ำเยอะจัด
นี่เดือนเมษา
ปกติเขาจะดักนี้เฉพาะหน้าฝนนะพี่น้อง
เออบ่หน้าฝนนะ
อันนี้ก็ดักหนักหน้าร้อนนะคิดดู
เออดู
ดู
ดูคลองฝั่งนี้
ดูน้ำโอ้ตายดูดิ
ทุ่งนาครับทุ่งนาเต็มไปด้วยน้ำ
เออ
ดูครับน้ำเต็มทุ่งนาเลย
โอ้โห
ไม่ไหว ตกดีจริงๆฝน
ไม่ ตกทุกวัน
ตกทุกวันดูครับมีแต่น้ำเลยทุ่งนา
โอ้
ยอด ไปเดี๋ยวเราไปหากันต่อครับไป ครับ อ่ะ เจอแล้วครับ รังที่เก้า
เก้า ตอนที่เก้าครับผม
ลุ้นอย่างเดียวลุ้นหัวน้ำหวานอย่างเดียวตอนนี้
ไม่รู้ขนาดครับ
อยู่กับต้นนะต้นมะกรูดครับ มะกรูดริมบ่อ
รังใหญ่มากครับผม
อืม
โอ้โห รูอีกแล้ว
โอ้เห็น อ๋อ
เอ้ยแต่รังสวย
ใช่อยู่น้ำหวานปิดอยู่หน่อยหนึ่งข้างบน
เออ
อ่ะ โอ้เอาง่ายอยู่ นี่ครับ อ่า
ถ้าควันไม่เยอะในตอนยื่นไปตัดควันนี่ เรียบร้อยเลยพี่น้อง
เยอะแล้วล่ะแล้วควัน
อือหือ
ออกได้ไหมครับตัวออกได้ไหมพันหมอ โอ้โห
อือหือ
ระวังระวัง โอ้
อุ้ยรังหูน้ำขนาดนี้ถ้าฝนไม่ตกนะ
ใหญ่มาก อ่ะ อือ
โอ้โห
อ่ะจับ
สุดยอดครับ
ฮะ
โอ้โห
เนี่ยรังที่อะไร
ที่เก้าครับผม
รังสวย
สวย
โอเคไป
เสียดายฝนตกน้ำเลยไม่เต็มครับ
นะ อ่าก็พอได้อยู่นะหัวน้ำ
อ่าพอได้อยู่
พอมีอยู่ปิดอยู่หน่อยๆสองช้อนโอเค
สักสองสามช้อนครับ โอเค
ไป
ไป
พ่อเหม็นกว่าแม่อีกทำไมหนูทำเป็น
โอเคครับผมตอนนี้มาถึงบ้านแล้วครับ ผลงานของวันนี้เราได้อยู่ที่เก้ารังครับผม น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบโลนะได้ไหม
สี่สิบห้าสิบ สี่ขีด
ถืออย่างนี้ได้อะปกติน้ำผึ้งนี่มันจะมันจะเยิ้มตรงนี้เลยนะจะระวางทับกันนะ
เออเออสี่ อืม
แต่นี่คือแบบมีแค่เป็นปิ่มนิดนึงว้าตายแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าได้เปิดพื้นที่ใหม่ได้ไปเจอทิวทัศน์หลังเขาเนาะ เออตรงนั้นก็ไม่ได้อะไรเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยจริงๆฝนตกทุกวันนะครับโอ้ไม่สนอมเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
นะครับคลิปอาจจะไม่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 ดีเท่าไหร่มันอาจจะไม่ว้าวนะแต่ว่าเราพยายามเต็มที่นะครับมันได้แค่นี้จริงๆพี่น้อง
เดี๋ยวว่าแก้ตัวใหม่
เออค่อยเจอตัวใหม่เนาะฝนก็ตกทุกวัน
รอให้แรงกว่านี้ก่อนเดือนเมษายน
เนาะให้พ้นเดือนเมษาไปก่อนอาจจะแรงก็ได้หน้าฝนอาจจะแรงถึงตอนนั้นมิ้มอาจจะน้ำเต็ม
เออเออ
เออเนาะเพราะตอนนี้หน้าแรงฝนนั่นทะลึ่งมาเฉยเลยโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
น้ำเต็มคอ ครับ
ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับไป สวัสดีครับ